สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ All New Isuzu D-Max นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ โดยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ หลังจากทำดอกกุญแจดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ สังเกตจากตัวแหวน Immo ตัวนี้นะครับ เมื่อเรานำกุญแจนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน Immo นะครับ มาเสียบสตาร์ทนะครับ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบ อ่า สตาร์ทสตาร์ทติดระดับแบบนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทอีกครั้งก็จะเงียบไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดตัวแหวนคอตัวนี้นะครับ ออกไปลงทะเบียนระบบ Immobilizer นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับผมได้ใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากลงทะเบียน Immo เสร็จนะครับ จะได้เป็นตัวเม็ดชิปนะครับ เม็ดสีดำเม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดชิปนะครับ ฝังลงไปในดอกกุญแจนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบสตาร์ทกันนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ทำเป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ กุญแจสำรองสตาร์ทติดอีกหนึ่งดอกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ ดอกกุญแจรีโมทสตาร์ทติดใช้งานได้นะครับ ปกติครับ ดอกกุญแจสำรองครับ ติดติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ All New Isuzu D-Max นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับทำกุญแจหายหมด มีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ ทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ รีโมทเป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ล็อกครับ เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ